เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับเกม Nikke อีกแล้วนะครับ วันนี้ผม NutserX นะครับ จะมาทำการดูและบอก tier list เกี่ยวกับการ PVP นะครับ ว่ามีตัวละครตัวไหนนะฮะที่อยู่ในระดับใดบ้างและ burst หนึ่งถึง burst สามนะครับ มีตัวละครใดที่อยู่ใน tier สูงสุดนะครับ ไปถึงจน tier ต่ำสุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครอยากเติมเกมราคาถูกนะครับ ผมมีร้าน Stella Gold Plus นะครับ รับเติมเกมมือถือราคาถูก เพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากเติมเกมมือถือราคาถูกไม่ต้องไปเติมเองนะครับ ให้ทางร้าน Stella Gold Plus ช่วยเติมให้นะครับ เราเติมถูกกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเติมเกมโทรศัพท์นะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Tier List นะครับ ว่ามีตัวละครตัวไหนนะครับ ที่อยู่ใน rank สูงๆหรือ tier สูงๆในโหมดของ PVP กันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ของผมนะครับ ก็หลักๆแล้วก็มี สาม ดาวแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือ ยูฮา ก็รอในส่วนของเฮมนะครับ ขึ้นสัก สอง ดาวนะครับ หรือไม่ก็ซูก้า สอง ดาวก็ได้ แต่ทางที่ดีนะครับ อยากได้ Private สักเอ่อสามดาวแล้วกันนะครับ แล้วก็ เอ่อถ้าให้ดีนะ ก็เด็กสองดาวเลยแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ความฝันเพ้อเพ้อรมๆแรงๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ tier list กันเลยนะครับ ว่า ตัวไหนตัวละครใดนะฮะ ที่อยู่ใน tier PVP โหดๆบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ tier list เว็บอังกฤษนะฮะ ก็หวังว่าหวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ จะเคยเห็นแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะดูในส่วนของบอสนะครับ หรือเป็นบอสโซโล่นะครับ หรือจะเป็น chapter หนึ่งถึงเจ็ดนะครับ หรือจะเป็น chapter แปดถึงสิบสามนะครับ หรือจะเป็น chapter สิบสี่ถึงสิบแปด แล้วก็ตรงนี้นะครับผมเลือกเป็นในส่วนของ PVP แล้วเพื่อนๆจะได้ดูกันนะครับว่าตัวไหนที่อยู่ใน tier list สูงๆบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ burst แรกเลย ว่ามีตัวอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ เราจะเห็นนะ ก็คือตัวละครที่ bug ตัวแรกนะครับ Noise ตัวแรกเลย ในโหมดของ PVP นะ ในโหมดของ PVP Noise ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งใน tier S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  เลยนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของ burst หนึ่งนะฮะ แล้วก็ราพันเซลตามเข้ามานะ จังหวะนี้ หนีไม่พ้นจริงๆสำหรับตัว heal นะครับสำหรับสาย PVP ต้องมีตัว heal ไว้ครอบครองนะครับ ซึ่งตอนนี้ Noise และราพันเซล ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของ Tier List PVP เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รองลงมาจะเป็น Litter นะครับ แล้วก็เป็น เอ็น หนึ่งศูนย์สอง ตัวต่อมาก็คือ Paper ซึ่ง สาม ตัวนี้ความสามารถคล้ายกันแต่คนละหน้าที่นั่นเองนะ ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันแต่เราจะมาโฟกัสที่ระดับ เอส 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 นะ เพราะว่าไอ้สองตัวนี้มันโหดมากๆนะครับในการ PVP ยิ่ง Noise นะครับ ตอนนี้มีบาร์เขาโหดมาก อ่ะ ตัวสุดท้ายนะครับ หลายคนมองข้ามไปนะ ก็คือรูมินาร่านะฮะ เขาขึ้นมาแล้วนะครับ ล่าสุดจากหล่นไป tier ต่ำสุดนะ ก็ขึ้นมาเป็นระดับ S แล้วสำหรับลูมินาร่านะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ burst ที่สองนะ burst ที่สองก็จะเป็นโนอาขึ้นมาที่หนึ่งอ่ะทำไมนะครับทำไมโนอาถึงขึ้นมาเป็นที่หนึ่งในส่วนของ burst สองแล้วก็เป็น tier S S S ใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ไปดู skill โนอากันนะฮะ ไปดู skill โนอากันนะครับว่าทำไมเขาถึงอยู่ใน tier สูงสุดนะครับในรูปแบบ PVP และ burst สองนะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย skill แรกของ โนอานะครับ สร้าง damage สามสิบสองจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค แปลว่าถ้าโนอานะครับใส่ของที่มี เอ ที เค เยอะนะครับ เขาจะทำการสร้าง damage เป็น สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค เลยทีเดียวนะครับ ลูกกระสุนมีทั้งหมด หก ลูก reload สองจุดห้า วินะครับ แล้วก็ใช้ในการควบคุมคือการชาร์จ ส่วน skill ที่สองคือเปิดใช้งานเมื่อตัวเองชาร์จเสร็จนะฮะส่งผลกับเป้าหมายยั่วยุเป็นเวลา สอง วิ เอ ที เค ของศัตรูนะครับลด เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา ห้า วิเลยทีเดียวเชียวก็เยอะมากๆนะครับทำให้ตัวละครของโนอาเนี่ยถึกขึ้นเป็นทวีคูณนะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับก็คือ skill burst ของโนอา burst คือนะครับดึงดูดยั่วยุศัตรูทั้งหมดนะครับเป็นเวลา สิบ วิกันเลยทีเดียวเชียวก็คือศัตรูทั้งหมดนะครับจะมาลุมตีที่เขาที่เดียวนะครับและคงกระพันเป็นเวลา สาม วินะฮะแล้วก็ defense เพิ่มอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ ซึ่งเพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะครับเมื่อทำการยั่วยุเสร็จแล้วเป็นเวลา สิบ วิใช่ไหมครับ skill พวกนี้จะส่งผลต่อเนื่องเลยก็คือเขาจะคงกระพันสามนะครับก็เอา สิบ ไปลบกับ สาม นะครับแล้วก็เอา defense เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ ซึ่งแทบจะอมตะ สิบ วิเลยก็ว่าได้ เพราะว่า defense เนี่ยเพิ่มถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครที่มีโนอานะครับดาวเยอะๆนะฮะก็สามารถเอามาเล่นในส่วนของ PVP ได้เลย ไม่น่าเกลียดนะฮะ เล่นได้เลยโหดมากๆสำหรับ tier list นี้ ตัวต่อมานะฮะก็คือ เซนทรีนะครับ แล้วก็โพลี่เจ้าเก่า สอง คู่หูนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทำไมเซนทรีหรือเซนที่นะฮะ ถึงขึ้นมาเป็นระดับ เอส เอส ได้ไปดูกันเลยสำหรับตัวละครเซนตี้นะครับ ก็เป็น burst สอง แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู skill กัน skill แรกของเขานะครับ ก็คือเป็นกระสุน sniper นะฮะ กระสุนทั้งหมดจะมี หก นัดนะครับ แล้วก็เวลา reload หนึ่งจุดห้าสอง วินะ แล้วก็การควบคุมคือการชาร์จเช่นกันนะครับ แล้วก็ skill แรกของเขาเปิดใช้งานเมื่อโจมตีโดนเป้าหมายด้วยการชาร์จเต็ม ส่งผลให้กับตนเอง cooldown skill สอง ลงมานะครับ ถึง เก้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเชียว skill ที่สอง ส่งผลกับตัวเองสร้างโล่กับสร้างโล่เท่ากับสร้างโล่เท่ากับ หกจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของผู้ร้ายนะครับที่โจมตีเรา ซึ่งจะป้องกันพันธมิตรทุกคนจาก damage อยู่ไม่นาน ห้า วินะครับ ก็คือถ้าเกิดบอสโจมตีเราเนี่ย เราจะได้ค่าป้องกันให้กับพันธมิตรด้วยนะครับ ซึ่งดีมากๆ ซึ่งถ้าเกิดบอสโจมตีเรานะครับ เราจะได้ในส่วนของ เอช พี สูงสุดของผู้ร่ายเลยนะครับ ซึ่งจะปกป้องพันธมิตรทุกคนจาก damage อยู่ได้นาน ห้า วิเลยทีเดียวดีมากๆนะครับ สามารถเป็นเกราะให้แท้งให้เราได้นะครับ skill สุดท้าย burst skill เริ่มก่อสร้างนะครับ ส่งผลกับยูส่งผลกับ unit ศัตรูที่มี เอช พี ต่ำสุด ห้า unit สร้าง damage หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็มันเป็น มันเป็น skill คล้ายๆกับตัวละครที่คอยให้เอฟเฟกต์ต่างๆ เพื่อให้ทีมตีแรงขึ้นนะฮะ ซึ่งมันจำเป็นต่อการดำรงชีพหรือว่าเล่นในส่วนของ PVP นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของดีเซลนะครับลูปีที่อยู่ในระดับ S นะ ก็สามารถยังใช้ได้อยู่นะครับ ถือว่าไม่น่า ถือว่าไม่น่าเกลียดนะฮะ แล้วก็มาดูในส่วน แล้วก็มาดูในส่วนของ burst สุดท้ายกันเลยนะครับ ก็คือ burst ที่สามนั่นเอง ลองสังเกตดูดีๆนะครับ มีตัวละครที่เด้งขึ้นมาแทนสกาเลตตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะ หลังจากแก้ bug ไปที่เรียบร้อยแล้วในโหมด PVP นะครับ ไพเวตี้ยืนหนึ่งนะครับ ยืนหนึ่งกว่าสกาเลตคิดดูแล้วกันนะครับ ยืนหนึ่งกว่าซึ่งอยู่ในระดับ เอส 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 เลยก็คือสูงสุดในบรรดา tier สูงสุดในบรรดา burst สามแล้วนะครับ แล้วก็รองลงมาจะเป็นเด็กนะครับลาปาร์สกาเลตแล้วก็สโนไวท์นะครับ แล้วก็ในส่วนของระดับ S นะครับ ก็มีในส่วนของ อลิสไมเดนนะครับ แล้วก็ซูก้านั่นเอง ก็มีทั้งหมดประมาณนี้นะที่ติดโผ แล้วก็ฮาลงฮาลานนี่ก็คือตกอันดับไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็ตกอันดับไปที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะครับ ทั้งเฮมทั้งอะไรก็ไม่ได้โหดสำหรับโหมด PVP นะครับ แล้วก็ลองดูดีๆนะครับ โหมด PVP นี่ลูปีนี่แทบจะหล่นลงมาเลยนะ แล้วก็หลายๆตัวละครนะครับ ก็มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์แตกต่างกันออกไปนะครับ อันนี้จะเป็นใน ส่วนของระบบ PVP เท่านั้นนะฮะอย่าเข้าใจผิดนะ นี้เป็น PVP นะครับ ก็รีวิวให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้พูดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ หรือว่าผมแนะนำผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีทริคดีๆนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เอารีวิวแบบนี้สั้นๆดีกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องฟังนานเยอะแยะนะฮะปวดหัวนะเล่นก็ไม่ผ่านด่านพออยู่แล้ว เปิดก็เกลืออยู่แล้วนะครับ วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดชอบช่องผมนะครับ ฝาก donate หรือสมัครเป็นสมาชิกไว้ด้วยละกันวันนี้เพื่อนๆ อย่าลืมเข้ามาดูนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ